สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง บุคคลหนึ่งที่หลายคนสนใจนะครับ ในแวดวงความเชื่อจิตวิญญาณของไทยเรา ก็คือหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ หรือคุณเสกสรรทรัพย์สืบสกุล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทสัมภาษณ์ รายงานต่างๆเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คือเราอยากจะลองเรียบเรียงเรื่องราวดูนะครับ ความเป็นมาพัฒนาการแล้วก็แนวคิดเบื้องหลังบทบาทของเขา เป็นการมองย้อนไปนะครับ ไม่ใช่แบบรายงานข่าวปัจจุบัน
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรามาพิจารณาเส้นทางชีวิตของเขาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ไปจนถึงบทบาทที่คนรู้จักกันดี แล้วก็รวมถึงแนวคิดการทำงานทั้งในมิติที่แบบว่าสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็งานเพื่อสังคมด้วย
ครับ พยายามทำความเข้าใจจากข้อมูลที่เรามีให้มันรอบด้านที่สุด
ค่ะ เราจะพยายามดูกันจากข้อมูลที่มีอยู่ให้รอบด้านที่สุดค่ะ
เอาละครับ งั้นเราเริ่มกันตรงพื้นเพก่อนเลย ชื่อจริงเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เติบโตในครอบครัวเชื้อสายจีน กรุงเทพ อันนี้ดูเหมือนก็ทั่วไปนะครับ
อือฮึ
แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งในวัยเด็กที่น่าสนใจมาก
ค่ะ อันนี้มีข้อมูลที่เขาเคยเล่าไว้นะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น เกิดตอนเทศกาลสารทจีน
อ๋อ ครับ ศาสตร์จีน
ค่ะ ช่วงที่แบบทำบุญให้บรรพบุรุษวิญญาณอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาเล่าว่าตอนนั้นน่ะเห็นคนที่ไม่มีใครเห็นนั่งร่วมวงกินข้าวอยู่ด้วย
โห
ค่ะ ซึ่งภาพนั้นมันก็คงติดตา แล้วก็ทำให้เขาเริ่มแบบตั้งคำถามเรื่องชีวิตหลังความตาย หรือว่ามิติอื่น ๆ ที่เรามองไม่เห็นกันนะคะ
ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเขย่าโลกทัศน์เด็กคนหนึ่งเลยนะ แต่ที่น่าแปลกใจคือพอโตขึ้นเส้นทางการศึกษาเขาไปอีกทางเลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
ไปเรียนต่อปโทการเงินที่อเมริกาเลยนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะปูทางไปสายอาชีพที่มั่นคงมากๆเลย
นี่แหละค่ะ คือจุดที่แบบอาจจะดูขัดแย้งนิด ๆ ในประวัติเขานะคะ คือถึงแม้จะมีความรู้ความสามารถด้านการเงิน มีโอกาสทางนั้นเยอะแยะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจหันเหชีวิตตัวเองแบบค่อนข้างจะสิ้นเชิงเลย ข้อมูลบอกว่าเขาเลือกทิ้งอาชีพด้านการเงินไปเลยนะคะ เพื่อมาศึกษามาทำงานเรื่องจิตวิญญาณเต็มตัว
โอ้
ซึ่งอันเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็คงมีแรงผลักดันข้างในที่พิเศษมาก
จริงครับ การเปลี่ยนจากสายการเงินที่ดูจับต้องได้เป็นเหตุเป็นผล มาสู่เรื่องจิตวิญญาณที่หลายคนอาจจะมองว่านามธรรมมากๆนี่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนะครับ และทีนี้การเดินทางในฐานะทูตสื่อวิญญาณที่คนรู้จักเนี่ย มันเริ่มจริง ๆ จังๆตอนไหนครับ
ๆ ก็จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ เขาเริ่มให้ความช่วยเหลือคนที่ มีปัญหาเรื่องลี้ลับ เรื่องที่อธิบายไม่ได้เนี่ยตั้งแต่อายุยังค่อนข้างน้อยเลยค่ะ ประมาณ 17 ปี
17 เลยเหรอครับ
ค่ะ ก็อาศัยประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมานั่นแหละค่ะ เป็นพื้นฐานในช่วงแรก ๆ แล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้พัฒนาวิธีการของตัวเองไปเรื่อยๆ
ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามีช่วงหนึ่งที่งานเขาเข้มข้นมาก ถึงขั้นเรียกว่า ปราบผี หรือว่าช่วยเคสยากๆ ทั้งในไทยทั้งต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะ มีข้อมูลยืนยันว่าเคยมีช่วงที่เดินทางไปช่วยเคสตามประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าเคยมีการคิดค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือด้วย ซึ่งบางข้อมูลก็บอกว่าสูงมากทีเดียวแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนหลังเนี่ยเขาตัดสินใจเลิกรับค่าจ้างในลักษณะนั้นไปค่ะ
ครับ อ้าวเหรอครับ การตัดสินใจเลิกรับค่าตอบแทนสูงๆ นี่ก็น่าสนใจทำไมล่ะครับ มีเหตุผลเบื้องหลังไหม
เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ประมาณว่าถึงแม้งานแบบนั้นมันจะสร้างรายได้เยอะก็จริง แต่เขาก็พบว่ามันไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริง เหมือนกับว่าเงินมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทางที่เขาเลือกเดินนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนแนวทางการทำงานมาเป็นแบบที่ไม่แสวงหาค่าตอบแทนแบบเดิม
นั่นก็นำมาสู่ประเด็นสำคัญเลย คือเรื่องปรัชญาหรือแนวคิดหลักในการทำงานของเขา ซึ่งดูจะต่างจากภาพจำของคนที่มีความสามารถด้านนี้หลาย ๆ คนเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่เขาเน้นย้ำอยู่เสมอๆเลยก็คือ การใช้สติและเหตุผลในการสื่อสารการแก้ปัญหา
สติและเหตุผล
ใช่ค่ะ เขาพยายามเลี่ยงวิธีที่เน้นความงมงาย ความกลัว หรือพิธีกรรมที่มันซับซ้อนเกินไป เป้าหมายหลักที่เขามักจะพูดถึงก็คือ การช่วยให้ดวงวิญญาณ หรือพลังงานที่ติดค้างอยู่เนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางจากสิ่งที่ผูกมัดตัวเองไว้ เพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น หรือว่าสงบลงได้ค่ะ
มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนไม่ใช่ผี อันนี้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาจะมองแบบนั้น คือหลาย ๆ ครั้งปัญหาความกลัว ความทุกข์ต่าง ๆ เนี่ย มันมีต้นตอมาจากความคิด ความเชื่อ หรือการกระทำของคนที่มีชีวิตอยู่มากกว่าพลังงานลี้ลับโดยตรงค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ดังนั้นการแก้ปัญหาก็ควรจะเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจ การปรับทัศนคติ หรือแก้ที่ต้นเหตุในใจของคน มากกว่าจะไปมุ่งเน้นขับไล่ต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
แล้วเขาก็พยายามใช้ภาษาธรรมดาธรรมดาสื่อสารให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย ไม่ใช่ศัพท์เฉพาะทางที่ฟังดูน่ากลัว หรือเข้าถึงยากค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือเน้นแก้ที่ต้นต่อ เน้นความเข้าใจเป็นหลัก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่นำไปสู่การช่วยเหลือคนในอีกมิติด้วย คือการทำงานเพื่อสังคม
บทบาทนี้ก็เด่นมากค่ะ ข้อมูลบอกว่าหมอบีได้อุทิศตนเป็นอาสาสมัคร หรือที่เขาเรียกตัวเองว่าเด็กวัดนะคะ ไปช่วยงานที่วัดพระบาทน้ำพุลพบุรี
อ๋อ อ ที่วัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ มาเป็นเวลานานหลายปีเลย บางแหล่งก็ว่า 10 ปี บางแหล่งก็ระบุชัดว่าเริ่มมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ช่วงปี 2562 เป็นต้นมา โดยเฉพาะการเข้าไปช่วยดูแลผู้ป่วย HIV แล้วก็ช่วยงานต่างๆ ของวัดอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
การทุ่มเทให้วัดพระบาทน้ำพุนี่เป็นเรื่องที่หลายคนทราบดี ควบคู่ไปกับการเผยแผ่ธรรมะในสไตล์ของเขา ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขามีช่องทางสื่อสารของตัวเอง อย่างเพจ Facebook งมงายสไตล์หมอบี
ชื่อเพจน่าสนใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube Ghost Ambassador ซึ่งผู้ติดตามเยอะมากนะคะ ตอนนั้นเกือบ 400,000 แล้วก็มีรายการที่เขาทำเองอย่างทูตสื่อข่าวหรือทูตสื่อวิญญาณ
ครับ เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นแนวไหนครับ
ก็จะเป็นการนำเสนอหลักธรรมทางพุทธศาสนานะคะ ในมุมที่เน้นเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริง เน้นเรื่องเหตุผล สติ ปัญญา มากกว่าเรื่องปาฏิหาริย์หรือความขลังอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ ผมนึกถึงวิธีเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย ที่เรียกว่านิทานหมอบี
อ๋อใช่ค่ะ นิทานหมอบีอันนี้เป็นวิธีสื่อสารที่น่าสนใจมาก คือเขาจะเล่าเรื่องต่างๆ ที่อาจจะมีนัยยะเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันหรืออนาคตบ้าง แต่จะย้ำว่ามันเป็นนิทานนะ เป็นเรื่องเล่า
ครับ ไม่ใช่คำทำนาย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่คำทำนายไม่ต้องเชื่อ เพื่อเลี่ยงการสร้างความตื่นตระหนกหรือชี้นำแต่เหมือนกระตุ้นให้คนฟังเอาไปคิดต่อเอง ใช้สติปัญญาของตัวเองวิเคราะห์ค่ะ
ซึ่งการทำงานทั้งด้านจิตวิญญาณและสังคมของเขาเนี่ย ก็ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ เขาเคยได้รับรางวัล GQ Men of the Year 2022 สาขา Philanthropist of the Year
โห รางวัลใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ก็สะท้อนการยอมรับในบทบาทงานเพื่อสังคมนะคะ นอกจากนั้นเขายังเป็นคนริเริ่มก่อตั้ง นาถะคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟในบริเวณวัดพระบาทน้ำพุ
อ๋อ นาถะคาเฟ่
ค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดจากการขายอาหารเครื่องดื่มเนี่ย ก็นำไปสนับสนุนกิจการของวัดโดยตรงเลย ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
ทีนี้มาลองดูมุมมองของเขาเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ในสังคมไทยบ้างครับ ดูเหมือนเขาจะแสดงทัศนะค่อนข้างตรงไปตรงมานะ แล้วก็บางทีก็ท้าทายความเชื่อหลักๆ พอสมควร
ใช่เลยค่ะ เขามักจะวิพากษ์หรือตั้งคำถามกับความเชื่อบางอย่างที่เขามองว่าอาจจะงมงายหรือว่าขาดเหตุผลรองรับ
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างชัดๆ ก็เรื่องน้ำมนต์ค่ะ เขาเคยอ้างคำพูดท่านพุทธทาสว่า เหงื่อคือน้ำมนต์ที่ดีที่สุด
ครับ
เพื่อจะสื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ มันเกิดจากการลงมือทำความดีทำประโยชน์ ไม่ใช่แค่พึ่งน้ำที่ผ่านพิธี หรืออย่างเรื่องการทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนมากๆนะคะ
อ๋อ ทำบุญหวังผล
ค่ะ เขามองว่าทำบุญที่แท้จริงคือการสละออก ทำแล้วใจสบาย ไม่ใช่การลงทุนเพื่อหวังกำไรทางบุญ ซึ่งอาจจะทำให้ใจเราแคบลงเพราะมัวแต่คาดหวังผลตอบแทนกลับมา
ยังมีประเด็นเรื่องการแก้กรรม การบนบาน หรือความเชื่อเรื่องเจ้าที่ศาลพระภูมิด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาจะให้มุมมองต่างออกไป
ถูกต้องค่ะ เรื่องกรรมเนี่ยเขาเน้นว่ามันคือการกระทำที่เราทำไปแล้ว ผลมันก็ต้องเกิดตามเหตุปัจจัย การพยายามไปแก้กรรม หรือทำพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรพวกนั้น มันอาจจะไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุจริงๆ
อืม
เพราะการกระทำที่ทำไปแล้ว มันลบล้างไม่ได้ ส่วนการบนบานศาลกล่าว เขาก็มองว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ท่านเมตตา ท่านคงช่วยโดยไม่ต้องรอสินบนหรอก
ครับครับ
ส่วนเรื่องเจ้าที่ศาลพระภูมิเนี่ยเขามองว่าเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่ฉลาดมาก ต้องการให้คนเคารพดูแล แผ่นดิน สถานที่ที่ตัวเองอยู่ ไม่ใช่การบูชาเทพเจ้าตามตัวอักษร แต่คือการระลึกถึงคุณของสถานที่นั้นๆ ค่ะ
สรุปก็คือเขาเน้นเรื่องพึ่งตนเอง การลงมือทำและการใช้สติปัญญาเป็นหลักมาก ๆ เลยนะครับ
หัวใจหลักน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เขาเคยพูดถึงแนวคิดยถาธรรม ที่ตรงข้ามกับยถากรรม
ยถาธรรมกับยถากรรม
ความรู้ตัวจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต เป้าหมายชีวิตที่เขาเคยพูดไว้ก็สะท้อนแนวคิดนี้นะคะ คือเขากลัวว่าวันหนึ่งลมหายใจตัวเองจะหมดไป โดยที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์ให้คนอื่นเต็มที่
ครับผม ทีนี้การเดินทางในเส้นทางที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ แน่นอนว่าย่อมต้องเจอความท้าทายต่างๆ เราลองมองย้อนดูความท้าทายเหล่านั้นในเชิงประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่การรายงานข่าวปัจจุบัน
ได้ค่ะ ความท้าทายแรกที่เขาเคยพูดถึงเองในอดีตเลยก็คือ ผลกระทบจากการทำงานช่วยเหลือคนอื่น เขาเคยบอกว่าการเข้าไปเกี่ยวข้องหรือพยายามไปเปลี่ยนแปลงกรรมของคนอื่นมากไป ด้วยความสงสารหรืออะไรก็แล้ว แต่มันอาจจะส่งผลกระทบย้อนกลับมาที่ตัวเองได้
ยังไงครับ
เหมือนการใช้พลังชีวิตหรือว่าบั่นทอนอายุขัยตัวเอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกได้ด้วยตัวเองนะคะ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ นอกจากผลกระทบส่วนตัวแล้ว การทำงานในบทบาทสาธารณะ โดยเฉพาะเรื่องช่วยวัด ระดมทุนก็น่าจะเป็นอีกด้านที่ท้าทาย
ใช่เลยค่ะ การทำงานช่วยวัดพระบาทน้ำพุอย่างต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็มีการเปิดรับบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัว ซึ่งเคยมีประเด็นเรื่องบัญชีใจฟ้าที่เป็นข่าวในช่วงหนึ่ง
ครับ จำได้ครับ
ค่ะ อันนั้นก็นำไปสู่คำถามการตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสจากสังคม ซึ่งก็เป็นความท้าทายสำคัญที่คนทำงานแบบนี้อาจจะต้องเจอ
ถึงแม้ว่า
ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนหลังทางวัดจะออกมาชี้แจงยืนยันในเจตนาดีและความช่วยเหลือของหมอบีนะคะ แต่ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับบริจาคไปเพื่อให้ชัดเจนขึ้น เหตุการณ์นั้นก็ถือเป็นบทเรียนหนึ่งบนเส้นทางของเขาค่ะ
ครับผม และความท้าทายที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอีกอย่างก็คือเรื่องสุขภาพที่มีข่าวออกมาช่วงหลังๆนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมา คือเขาประสบปัญหาสุขภาพหลายอย่างมาก ๆ พร้อม ๆ กันเลยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
มีอะไรบ้างครับ
ทั้งติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นิ่วในท่อไต เส้นประสาทใบหน้าอักเสบ โรคเริมจากภูมิคุ้มกันตก แล้วก็กล้ามเนื้อหลังอักเสบเรื้อรัง
โห หลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ จนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งหลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นผลสะท้อนจากการทำงานหนักพักผ่อนน้อย หรือภาระต่างๆ ที่เขาแบกรับมานาน
อืม
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเปรยๆผ่านไลฟ์เหมือนกันนะคะว่าร่างกายอาจจะไม่ไหวแล้ว เวลาอาจจะเหลือน้อย ซึ่งก็ทำให้คนที่ติดตามเป็นห่วงกันมาก เรื่องสุขภาพก็เลยเป็นอีกความท้าทายสำคัญในชีวิตเขาณเวลานั้นค่ะ
ครับครับทั้งหมดที่เราได้คุยกันสำรวจกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นวัยเด็ก ประสบการณ์ลี้ลับ การตัดสินใจครั้งใหญ่ หันจากอาชีพการเงินมาสู่เส้นทางทูตสื่อวิญญาณ ที่พยายามเน้นสติเหตุผล การอุทิศตนเพื่องานสังคม ศาสนาไปจนถึงความท้าทายต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวการทำงานสุขภาพเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่ซับซ้อน มีหลายมิติมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องราวของหมอบีสะท้อนเห็นการเดินทางของคนคนหนึ่งที่พยายามจะหาความหมาย แล้วก็สร้างประโยชน์ในแบบของตัวเอง ซึ่งอาจจะต่างจากบรรทัดฐานทั่วไปนะคะ
ครับ
มันก็กระตุ้นให้เราได้กลับมาทบทวนมุมมองของตัวเองเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อศรัทธา เหตุผล ความหมายของการช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็บางทีอาจจะรวมถึงการหาจุดสมดุลด้วย ระหว่างการทุ่มเทเพื่อส่วนรวม กับการดูแลรักษาสุขภาพพลังชีวิตของตัวเองค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ลองคิดกันต่อว่า การที่คนคนหนึ่งอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าความสามารถพิเศษ หรือความเข้าใจในมิติที่ต่างออกไปเนี่ยมาผสมกับความรู้ความเข้าใจในโลกยุคใหม่ อย่างความรู้การเงินที่เขาเคยมี หรือความเข้าใจในหลักธรรม แล้วเอาทั้งหมดมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างคุณค่าบางอย่างให้สังคมเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน มีรูปแบบไหนได้บ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
และสำหรับตัวเราแต่ละคนแล้ว เส้นแบ่งที่มันละเอียดอ่อนมากๆ ระหว่างศรัทธาที่ตั้งมั่นบนปัญญา กับความเชื่อที่อาจจะโน้มเอียงไปทางงมงายเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ในใจในประสบการณ์ของเราเอง อันนี้คงเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับ